อยู่กันในเกม Roblox กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะ ก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า grow a garden กันอีกแล้วนะ ก็ในคลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่สวนของคุณเคนนะ ก็คุณเคนเขาทำคลิปอยู่ตอนนี้ก็ผมก็เลยทำคลิปบ้างแล้วกันนะ อ่ะก็ตอนนี้คือมันมีอีเวนท์ที่มันเป็นอีเวนต์ซัมเมอร์ใช่ปะ อ่าผมไม่รู้ว่าคุณเคนจะทำอีเวนต์นี้หรือเปล่าฮะก็ต้องรอก่อนแล้วกัน แต่ผมค่อยทำนะฮะ ถ้าเกิดคุณเคนทำผมก็ทำอ่ะอีเวนต์เนี้ย แล้วก็ส่วนผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็คือผมก็เอาพวกต้นมะพร้าวออกไป เพราะว่าต้นมะพร้าวมันแย่งพวก buff นะพวก เออผลไม้อื่นอ่ะผมก็เลยเอาออกไปแล้วกัน อ่าอันนี้ก็ผมทำการนี่ไว้ทำที่ตัดไอ้ตัดต้นอ่ะก็คือถ้าเกิดเราตัดต้นปุ๊บมันจะได้ seed มันจะได้เป็นเมล็ดของต้นนี้นะผมจะเอาองุ่นเนี่ยออกไปไว้ที่อื่นเพราะว่า <laughs> ผมวางผิดพลาดนะก็คือ เออมันมันแบบมันโตแบบอย่างเงี้ยผมก็แบบไม่อยากให้มันโตอย่างเงี้ยนะมันดูแบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะก็เลยแบบจะย้ายไปที่อื่นช่องอื่นแล้วกัน แต่ค่อยดูก่อนว่าจะเอาย้ายไปช่องไหนนะเพราะว่าผมก็แบบเคลียร์ไป ก็เยอะอยู่นะต้นมะพร้าวอ่ะเฮ้ยไข่นี่ได้แล้ว สุ่มไข่ก่อนนะ ได้ตัวอะไร มาซิมาซิมาซิขอตัวใหญ่ได้ปะ โอ้โหได้ตัวน้อย <laughs> ได้ตัวแบบน้อยเดียวได้เป็นปูไต่เหรอผมไปขายแล้วกันปูไต่ผมไม่เอาแล้วฮะปูนี่คือผมแบบขายทิ้งอย่างเดียวครับเพราะว่า มัน <laughs> เป็นตัวเล็กอะถ้าเกิดตัวใหญ่ผมจะเก็บเอาไว้นะแต่ว่าตัวเล็กคือผมไม่เอาอะ ไอ้ปูนี่คือความสามารถก็คือมันสามารถขโมยเงินคนอื่นได้แต่มันก็แบบ มันคือการก๊อปเงินนั่นแหละนะเออ มันไม่ถือว่าการขโมยนะเดี๋ยวก่อนนะเอาขายคนนี้อะ เอาเลยขายไปชึบนะ แปดพันกว่าบาท <laughs> โอ้ยรู้สึกมันขายได้หน่อยเดียวเหรอซื้อมาอย่างแพงเลยไข่เนี่ย แล้วก็นกกระจอกเทศนี่ผมตัวโคตรใหญ่อะตัวใหญ่มากอะก็ตัวใหญ่อยู่นะ อีกสองชั่วโมงอันนี้ <laughs> เป็นของแรเป็นไข่แร นะอีกสองชั่วโมงเลยเหรอโอ้โหแม่งโคตรนานแล้วผมก็มีเต่าด้วยเออผมมีเต่าดิเต่าตะนุนะตัวโคตรใหญ่อะตัวใหญ่มากนะผมว่าเนี่ยผมได้มาเนี่ย อืมเขาถือว่าดวงดีได้ได้ตัวใหญ่เนี่ย เป็นเต่าตัวใหญ่นะฮะสุดยอดไปเลย แล้วคุณเคนทำอะไรอยู่ตอนนี้ น่าจะกำลังเก็บพวกผลนะ ผมผมว่าใช่อ่ะเก็บพวกผลในนี่แล้วก็ไปใส่กับไอ้ซัมเมอร์วะ สัตว์เลี้ยงนี่เต็มเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย seed เก็บได้ปะ <laughs> เก็บได้ปะเฮ้ยเขาปลูกเป็นมะเขือเทศเหรอคุณเคนอ่ะ เฮ้ยมะเขือเทศโตโคตรไวเลยฮะดูดิ เฮ้ยโตโตไวมาก โอ้โห ใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ย ปุ๋ยดีแล้วกัน แบบโตโคตรไว ได้ผลแบบผลผลิต ใหญ่โตมโหฬารนะฮะ คุณเคนกลับมาใส่ตรงนี้ปะเนี่ย ใส่ไหมอ่ะ มันก็ยังศูนย์ point อยู่อ่ะเขาเขาไม่ใส่อ่ะ <laughs> เขาได้ใส่หรือเปล่าเนี่ย ยังศูนย์ point อยู่ฮะอีกสองนาทีแล้วเนี่ย เออแต่ก่อนผมขอยังไม่ใส่กันนะเดี๋ยวค่อยใส่ที่หลังแล้วกัน เอ่อทำอะไรดีอะตอนนี้รอให้นี่มันได้ก่อนแล้วกันนะเออรอให้ที่มันเป็นที่ตัดกิ่งอะได้ก่อน ก็ขอดูคุณเคนก่อนว่าคุณเคนทำอะไรนะรดน้ำต้นไม้อยู่ตอนนี้ <laughs> ได้ยังเนี่ยเอ้ยผมว่าไปใส่ก่อนปะอันเนี้ย ใส่สักลูกนึงแล้วกันนะถือว่าเป็นการทำอีเวนต์ ลองใส่ดูฮะอ่ะไปเลย ขึ้นมากี่แต้มเจ็ดแต้มอ่ะ <laughs> ได้ point มาเจ็ดนะอือหือมันต้องแบบใช้แบบ เป็นพันอะหรือเปล่า เพราะว่าผมเคยไปเล่นกับคุณโอ๊ตอยู่ใน live stream คุณโอ๊ตอยู่ก็คือใช้แบบใช้เยอะ <laughs> ใช้โคตรเยอะเลยถ้าเกิดเราอยากได้ของที่มันแบบดีขึ้นไปอ่ะต้องใช้แบบเยอะๆต้องใช้พวกผลอะไรเนี่ยเยอะๆเลยผลของ summer อ่ะเยอะๆเลยฮะสิบสี่เองอ่ะขึ้นมาน้อยมันต้องแบบช่วยกันทำนะ มันต้องแบบมีคนเยอะๆว่ะจริงๆนะไออีเวนต์เนี้ยมันต้องมีคนเยอะๆถึงจะทำนะได้แบบง่ายๆ คนน้อยๆคือทำยากมากเลยนะ เอ้ยแต่ว่าเห็นเขาจะอัปเดตใหม่นะไออีเวนต์อันนี้คือให้ทำง่ายๆนะเออเห็นทาง dev เขาประกาศอยู่ สองร้อยแล้วเหรอสองร้อยสามสิบแล้วโอ้โหมันเยอะ ผลไม้เต็มเลยตรงนี้เต็มเต็มกระจาดเลย เรามีปะ ไอ้ผลใหญ่นี่มันจะคุ้มไหมเนี่ยเอาไปขายดีกว่าไหม <laughs> ตังค์ยิ่งมีน้อยตังค์ผมมีโคตรน้อยเลยตอนนี้คือแบบใช้หมดแล้ว <laughs> ใช้ไปเกือบหมดแล้วตังค์ ใช้ในการซื้อพวกอันเนี้ยพวกอ่าสปริงเกอร์นะฮะ อันนี้ใส่แล้วไม่ได้เหรอเนี้ยเอ็มเม็ดถั่วไม่ได้อะ นั่นขายทิ้งเลยเม็ดถั่ว ผมก็แบบโละเอาออกแล้วเม็ดถั่วเพราะว่ามันมันใหญ่เกินอ่ะมัน <laughs> มันไม่สวยมันรกนะรุงรังมากที่แบบที่สวนเนี่ยเลยแบบเอาออกไปแล้วกันอันนี้ก็ขายทิ้ง ขายทิ้งไปเลยอ่ะกี่บาทได้มากี่บาทโอ้ก็เยอะอยู่อันนี้ ใช้ได้ใช้ได้ฮะ อ่าประมาณนี้แล้วกันแล้วก็มีขายปะอันนี้คืออะไรอะที่ผมเอาหัวใจไว้นี่เอาไว้ทำอีเวนต์อันนี้ เดี๋ยวไปใส่ในนี้ก่อนแล้วกันตะกร้าอีเวนต์ก่อน ตรงนี้ฮะ เอาไปใส่ไปเลยมาคุณเคนก็ทำอยู่ป่ะได้สี่ร้อยแล้ว อีกกี่วิเนี่ยอีกสิบวิป่ะเนี่ย อีกสิบหกวิแล้ว โอเค เรามีวะเนี่ย อืมเอาไว้ขายอ่ะเราก็ไม่มีตังค์ <laughs> ผมก็ยิ่งจนๆอยู่อีกหกวิแล้วใส่ใส่ใส่ใจอ่าอีกสี่วิสามสองหนึ่ง เราได้อะไรเนี่ย ได้เป็น basic sprinkler แล้วก็ Summer Seed Pack กับไอ้อันนี้ของตกแต่งนี่คือของตกแต่งนะอันนี้ เฮ้ยก็ดีอยู่นะ ก็จะว่าดีอยู่ฮะได้มาเนี่ยเอาไว้ตกแต่งแบบได้ของตกแต่งอะสุ่มมันมัน random ให้ <laughs> random ของตกแต่งให้แล้วก็นี่คือมี Summer Seed Pack ด้วยอ่านี่ แล้วก็ทำการสุ่มเลยแล้วกันนะว่าจะว่าจะได้อะไรฮะนี่ สุ่มเลย จะได้อะไร เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ โรสอะไรสักอย่างหนึ่ง daily อะไรสักอย่างหนึ่ง อ่านผิดแน่นอนเลยนะมันคืออะไรไม่รู้ rose โอเคทำการแบบนี้อ่ะฮะเมื่อกี้คือหาวิธีการตัดโคตรนานเลยฮะ <laughs> เมื่อกี้คือตัดไม่เป็นโอ้โหเกือบแล้วเกือบขายขี้หน้าเขาแล้วไง มันต้องแบบหามุมดีๆเลยอะเอาปลูกไว้ตรงไหนดีวะ เออหาที่ปลูกแป๊บนึงฮะอันนี้ผมก็วางไว้แล้ว ที่ตกแต่งต้องรออีกสี่สิบกว่านาทีเลย <laughs> โคตรนาน เอาสักเอ่อตรงไหนดีที่มันแบบสวยๆอ่ะ อยากให้มันเก็บง่ายๆอ่ะองุ่นมันเก็บยากอะมันแบบมันสูงอ่ะมันโตสูงนะ แล้วก็แถวนี้เฮ้ย <laughs> อย่าเพิ่งมาบังกันดิ อ่าวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะสปริงเกอร์แล้วก็อัน advance วางเข้าไปแล้วก็เป็น basic อันนี้ อ่าวางไป แล้วก็เอาเพิ่มอีก <laughs> เอาเพิ่มอีกเยอะๆนะเออเรามีแบบ basic สปริงเกอร์นี่ยี่สิบห้า โอเค วางแบบรัวๆเลยอะ ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยอะ ให้มันแบบเยอะๆอะ แล้วก็ seed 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 อยู่ไหน seed อยู่ไหน เอ่อไอ้องุ่นนะมันชื่ออะไรมันชื่อไอ้นี่นี่นี่ โอเคมาทำการวางเอ้าเอ้ยผมเอ้ยผมไปวางผิดไม่ ไปวางใกล้ต้นอันนี้มันจะ ขึ้นไปบนต้นอันนี้ดิ แม่งเอ้ยมันชอบไปวางแบบเนี้ย โอ้ย สุดเซ็งแล้ววางผิดมุม แล้วปูมาอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวอ่า เอานี่มาลดน้ำก่อนแล้วกันโอ้ยวางผิดมุมอ่ะ สุดเซ็งเลย โคตรเซ็งแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกันผมขี้เกียจย้ายแล้วอืมลดน้ำไปให้โตเลยแล้วกัน คุณเคนเปลี่ยน ไอ ดี แล้วฮะเพราะว่าเขาอัดคลิปเสร็จแล้ว <laughs> เขาอัดช่วงอีเวนต์อะทำเป็นอีเวนต์ซัมเมอร์อะ นี่อีก ไอ ดี วะเนี่ย <laughs> อีก ไอ ดี อะแต่งตัวใหม่ซะด้วย เฮ้ยเขามาช่วยรดน้ำ แล้วนกอะไรบินอะไรตรงนี้ <laughs> เต็มเลยสัตว์เลี้ยงผมนะ มีนกยุงนะนะผมสุ่มมาได้ โอเครดน้ำไปรดน้ำไป โตเร็วโตเร็วโตเร็วเร็วองุ่นของเราเนี่ยมันมันขึ้นไปบนต้นไอ้ต้นอะไรวะเขาเรียกว่าแก้วมังกรนะ โอ้ย ไงดีวะเนี่ยแล้วผมจะไปเก็บยังไงถ้าเกิดมันออกผลนะมันเก็บยากอยู่นะ หรือว่าต้องปลูกแบบปลูกเออไผ่วะเอาไว้ปีน <laughs> เอาไว้ปีนอย่างเดียวนะ เอ้ยมันมันมันไม่ได้อะมันขึ้นไปบนนี้แล้วอะ ไม่นะ โถเว้ยแล้วผมวางผมจะวางตรงกลางไอ้ตรงไอ้สปริงเกอร์อันเนี้ยแต่มันไปวางตรงมุมตรงนี้ โอ้ยเซ็งมากๆแล้ว โอเคผมว่า แบบวางพวกอันนี้ดีกว่าว่า bamboo ดีกว่าปะเนี่ย คุณเคนก็รดน้ำอะไรเนี่ยอ๋อรดไอ้นี่เหรอต้นองุ่นเหรอ โอเคฮะรอรอรอ โอเควางเลยเอ้าเนี่ยมันชอบไปกดวางผิดที่อะอะไรเนี่ย โอ้ยโอเควางนี้ไปแล้วก็ตรงนี้ด้วยอะ ให้มันแบบปีนไปง่ายๆปีนเก็บผลอะแบบผลองุ่นง่ายๆนะอ่า ปูแม่งมาอีก <laughs> ปูนี่มาขโมยตังค์อีกแล้ว ผมว่าเอานี่ทุบทิ้งดีกว่าวะ shovel ทุบทิ้งไปเลยฮะ เราไม่ต้องการไอ้ตรงนี้มันจะรก shovel อยู่ไหนอยู่นี่ <laughs> โอเค เอามาสิสิ เอ้ยปูปูปูอย่าเพิ่งมาดิปูโอเคทุบไปอ่าเรียบร้อย แล้วก็รอให้ต้นไผ่มันโตนะมันโตไวอยู่แล้วไอ้ต้นเนี้ย แล้วไอ้นี่องุ่นยังไม่ออกผลเลยนะ <laughs> ต้องรออีกนานหรือเปล่าเดี๋ยว รอให้มันออกผลนะโอ้มันก็ สูงอยู่นะ <laughs> องุ่นนี่แบบมันเลื้อยไปแบบสูงนะมันเป็นผลเลื้อยปะพวกตระกูลผลเลื้อยอ่ะ โอเครดน้ำอันนี้ไปน้ำไผ่ให้มันใหญ่ๆนะให้มันแบบ <laughs> สูงๆหน่อย จะได้ปีนแบบง่ายๆหน่อยฮะอ่า รดน้ำไปให้ได้ให้มันใหญ่ๆหน่อยแล้วกันจัดไป โอ้ยมันก็สูงนะลองปีนดิได้ปะเอ้าแล้วมันติดตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหติดไอ้ใบนี่ <laughs> What the นะ อะโถเว้ยต้องหามุมในการปีนดีๆปะเนี่ย ไม่นะ เออเอ้ยตรงนี้ได้อยู่ดูดิอ๋อตรงนี้ได้อยู่โอเค เว้ย <laughs> โคตรสูงเลย ต้นอันนี้อือหือ ชมวิวแล้วตรงนี้โอ้โหวิวดีมากเลยด้านบนโอเคลงก่อนแล้วกัน โอเคลงตรงนี้อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะในการไปเก็บพวกผลผลิตพวกองุ่นนะฮะ แล้วก็เออไข่นี่ผมได้กี่นาทีแล้ววะเนี่ย โอ้โหอีก <laughs> อีกนานเลย อีกโคตรนานแล้วโอเคนะก็ไม่ผมผมไม่รอนะ <laughs> ประมาณนี้เลยกันนะคลิปนี้เพราะว่าผมว่าอัดมานานแล้วป่ะเนี่ยอัดมาโคตรนานแล้ว โอเคก่อนปิดคลิปคือขอทำการขายพวกผลผลิตอันนี้แล้วกันเพราะว่าตังค์ผมก็ไม่ไม่พอ <laughs> เริ่มจนแล้วโอเคขายไปเลยขายทิ้งไปเลย โอ้ยได้เยอะว่ะอันนี้อืมนอนเนาะนอนเนาะเลยนะฮะ อ่ะขายเพิ่มเติมขายต่อขายต่อ มีอะไรให้ขายอีกบ้าง อืมอันนี้ผมหัวใจเอาไว้นี่น่าจะแพงอยู่นะองุ่นอันเนี้ยองุ่นสีทองเนี่ย มันกี่บาท ลองขายดู เอ้ยมันแค่นี้เหรอวะองุ่นนะทำไมมันถูกเหลือเกิน <laughs> อันนี้เอ้ยอันนี้เอาเก็บไว้เก็บไว้ lightsaber อันนี้ของคุณเคนนี่หว่าอันเนี้ย ทำการขายเลยนะอันนี้จัดไปได้กี่บาท ผมว่าเยอะ นั่นไง โคตรจะเยอะเลยสุดยอด แล้วก็อันนี้อันนี้เก็บไว้ lightsaber สีทองอันนี้ขายลองขายดิมันจะได้กี่บาท ไอ้ผลอันใหญ่เนี่ย เท่าไหร่ เอ้ยก็เยอะอยู่เยอะอยู่อันนี้ ใช้ได้ฮะ เฮ้ยอันนี้เก็บไว้ไอ้ ดิสโก้เนี่ยมันสวยดี <laughs> เอาเก็บไว้ก่อน อันนี้อ่ะอันนี้อืม มันก็สวยดีนะแต่ก็ จะลองขายทิ้งดูอ่ะมันจะได้กี่บาท แต่มันลูกเล็กนะ แต่มันก็มีบัฟอยู่ มันก็ก็ใช้ได้อยู่ <laughs> หน่อยนึงนะเออ อันนี้อันนี้อันนี้เอาไว้ทำภารกิจบ้างเนี่ย น่าจะขายได้ถูกอะมั้ง มันกี่บาทอะ โอ้โหเพราะว่าทำภารกิจดีกว่าวะเก็บไว้ เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้คือมีคนให้มา ลูกคนใหญ่ ได้กี่บาท อุ้ยเยอะเยอะ เราขายทิ้งดีกว่า ขายเลยขายเลย อืมสี่สิบล้านแล้วเยี่ยม อันอันนี้เก็บนะฮะไอ้ดิสโก้เก็บแล้วก็ไอ้ sugar apple ขายลองขายดูก่อนกี่บาทอันนี้ผมว่าน้อยอ่ะนั่นไง <laughs> น้อยจริงด้วย <laughs> โอ้ยทำไมมันไอ้ผลเล็กๆมันจะได้น้อยอะตังอันนี้โอ้โหนี่ผลเล็กอันนี้ผลสวยว่ะแต่ก็ลองขายทิ้งดูฮะ เดี๋ยวถามราคาก่อนกี่บาท เท่าไหร่เนี่ยอุ้ยก็เยอะอยู่ อืมแต่ว่ามันโอเคนะก็ขายเลย <laughs> ขายแล้วกันนะ อ่ะขายไปแล้วค่อยทำใหม่ก็ได้ อืมขายเอาเงิน มีอีกไหม อันนี้เอาไว้ทำภารกิจ โอ้โหอันนี้ใหญ่ <laughs> ใหญ่โตอ่ะมโหฬารกี่บาทเนี่ย ขายทิ้งดู แต่โอ้ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ แล้วอ่าอันนี้โอ้โหอันนี้ลูกขนาดปานกลาง ผมว่าน่าจะสัก หมื่นกว่าๆว่ะอันนี้ สักห้าหมื่น โอ้ยไม่ใช่เอาหมื่น <laughs> ไม่เงยอันนี้เก็บไว้อันนี้ก็เก็บไว้เหมือนกันอันนี้อ่ะ อันนี้อืมอันนี้มันน่าจะแพงปะอันนี้ดิสโก้ อันนี้อันนี้โอเคลองขายทิ้งดู อ่ะขายไปเลย ได้กี่บาทโอ้ใช้ได้ใช้ได้ มีอีกไหม อันนี้อืมอันนี้ไม่เราไม่ขายไอ้ไผ่ฮะ เอาเอาเก็บไว้เล่น เฮ้ยไอ้ถั่วไง ลองขายถั่วดู ผลใหญ่มาก ได้เท่าไหร่ โอเคก็งั้นๆนะ <laughs> ราคามันถูกมากเลยเนี่ย แล้วองุ่นนะองุ่นลูกใหญ่นะอันนี้ได้เท่าไหร่อยากรู้อะ ไอ้ผลใหญ่อะโอ้ยแค่นี้เหรอ เอ้ยแต่มันถูกจังเลยองุ่นไม่ โอเคเนี่ยขายไปแล้วฮะถั่ว ชึบโอ้โหเว้ย ทำไมถูกจังเลย <laughs> มันต้องมีบัฟนะมันจะแพงอะ อันนี้ผมว่าโคตรจะถูกเลยเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดขายโอ้โหลูกเล็ก อันนี้ อันนี้ไว้ทำภารกิจ อันนี้อ่ะเฮ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะ นั่นก็ขายแล้วฮะอ่ะ ขายไปเผื่อได้ราคาดี ลองถามก่อนเอ้ยผมว่า ขายไปเลยแล้วกันนะเราไม่ต้องถามหรอกเสียเวลานี่ไงเยอะอยู่ จัดไปฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ ก็มาทำภารกิจซัมเมอร์กับคุณเคนจากช่องคุณเคนซีเฮดนะก็ ไปกดติดตามกันได้นะช่องพี่เคนอ่า โอเคฮะก็เอาเป็นว่าทางการสำหรับคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้ารายการละปูเดินมาโอเคฮะก็ บ๊ายบาย